นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มัดข้าว <laughs> มื้อนี้มัดข้าว มื้อสุดท้าย ปีนี้ครับ ข้าว12กำครับ มัดข้าว12กำ โค่นข้าว12กำ15กำ นี่เป็นข้าวสนามหลวง ข้าวสนามหลวง ข้าวสนามหลวง ตอกไม้ไผ่ มัดรอบเดียว มัดหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ มัดหนึ่งรอบพอ หนึ่งรอบพอ สองกำ สองกำ สองเส้น ต้องเส้นเดียว